สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel ค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาเจอกันในรูปแบบตอนกลางวันนะคะ อยู่ในดงในป่าคือเก่าค่ะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชม มาขอโชคขอแนวทาง อยู่ในอยู่อยู่ในซ้ำได้ปานใดกับผ้าเขามาแต่ว่า ขอเป็นแบบว่าตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่ศาลดอนปู่ตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะเรียกร้อง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนเนาะค่ะบอกว่าให้มาดอนปู่ตาให้แน่แบบว่าเพิ่นมาไปเที่ยวต่างประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ไม่รู้นะคะบ่ได้การันตีบ่ได้ฟันธงเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ก็มาขอให้เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมกะบานใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะท่านผู้ชมกับมื้อนี้สิขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีคือเก่านะคะท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมากับแม่นะคะ แต่ว่าก็ก็สิได้มีธุระไปอีกอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผู้ใดที่เพิ่นบอกว่า มาถ่ายแต่คลิปบ่ทำความสะอาดให้เพิ่นเลยก็ทำอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่นี่น่ะมันเป็นแบบเป็นป่าเป็นนี่มันก็มีใบไม้รกอีหยังเป็นธรรมดา แล้วก็ขวดน้ำเพิ่นก็คือมามามาปั่นมาเจอชาวบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็เคยมาไหว้มานี่ก็มาพ้อกันก็มีแล้วเพิ่นบอกว่าบ่ให้เก็บขวดน้ำข้างบนน่ะถิ้มให้ตั้งไว้จั่งซี้ล่ะเอาไว้จั่งซี้เอาไว้แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะท่านผู้ชมก็ก็ตามนั้นแล้วก็เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามื้อก่อนเนาะค่ะหาหาวันก่อนอืม หาวันก่อนเดี๋ยวนำถุงดำนำนี่มาเก็บขยะบริเวณรอบๆเนาะค่ะเดี๋ยวมาทำความสะอาดให้เพิ่นแทนแน่นอนเก็บถ้วยเก็บซ้ำล้างเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว ขอหามือก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาที่ทางน้องน้ำสะดวกกับแม่สะดวกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ก็ตามนั่นละท่านผู้ชมนะคะก็ วันนี้มากับแม่สองคนเนาะค่ะมามาตอนกลางเว้นแต่ว่า โชคดีแล้วท่านผู้ชมมามื้อนี้เป็นหยังไม่เลยบอกให้ฟัง ก็คือว่า ขี่ผ่านอันธงธงหน้ามาเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็เอางัวเอาควายเนาะไปล่าม แล้วที่นี่กำลังพากันขี่มา พากันเห็นอันควายเนาะค่ะเห็นอัน ควายออกลูกแบบกำลังเก็บท้องเนาะค่ะเก็บท้องแบบว่าอ่าคือจังจะเจ็บท้องออกลูกเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วที่ก็เลยพากันจอดเพราะว่ามันบ่มีคนเจ้าของก็ไปไสบุเนาะค่ะเอาเอางัวไปเลี้ยงไว้อยู่นาไปล่ามไว้แล้วที่น้องนาวกับแม่ก็ยืนเบิ่งคือไปเข้าใกล้ก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันบ่แม่นบ่แม่นเจ้าของเขา เนาะค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นเจ้าของเพิ่นบ่แม่นเจ้าของอันควายตัวนั้นเพราะฉะนั้นคันเราไปใกล้ยิ่งแบบออกลูกสิออกลูกจั่งซี้ เพิ่นสิซนสิหยังเอาเราก็ระระวังไว้ก่อนเนาะค่ะก็เลย เบิ่งจนว่าแบบว่าเพิ่นออกแล้วก็ลูกเพิ่นก็ปลอดภัยดีเนาะค่ะปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้คือเว้าเรื่อง เรื่องอันเรื่องอันควายเนาะเห็นควายออกลูกเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ ก็เลยเห็นเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เลยบอกเพิ่นว่า ว่าแบบควายผู้ใดไปบอกเจ้าของเพิ่นมาเบิ่งแหน่นู่นนี่นั่นเพราะว่าควายเพิ่นออกลูกแล้วอิหยังจั่งซี้อันนี้คือบ่ได้มาโชว์หรือว่ามาอิหยังอิหยังเดะคือเว้าให้ฟังเพราะตื่นเต้นเนาะค่ะ ก็ มันบ่ค่อยสิมีเหตุการณ์จั่งซี้เนาะน้องน้ำก็ตื่นเต้นเนาะค่ะก็เลยมาเว้าสู่ฟังอ่ะก็เลยว่าโอ้โชคดีโชคดีโชคดีมันมานปังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปเมืองบริเวณรอบๆนำกันนะคะท่านผู้ชมกับศาลดอนปู่ตาค่ะไปค่ะ เดินทางมาอยู่ดีๆมาพ้อควายออกลูกอยู่อยู่ทุ่งควายผู้ใดบุ ออกแล้ว มาพ้อตั้งแต่มันบ่ทันออกพุ่นเด้ ไปนะคะท่านผู้ชม เปิดกล้อง สดๆร้อนๆ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
เดี๋ยวจังหามือมาทำความสะอาดให้เพิ่น
บ่ขอกวาดใบไม้ข้างล่าง
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีถุงขยะเลยเนาะ
บ่เดี๋ยวสิเอา
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเด้อสันนะ
ล่มเนาะใบไม้ใบไหล
แมน เอาถ้วยแจ่ว
หืม
แม่เลขถ้วยแจ่ว
เอา
นี่ เห็นนะ
เออเห็น เอานี่นี่เห็นบ่นี่
เออ
อืม
อุ้ยท่านผู้ชม
อืม นั่นล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะมาส่องให้มึง เดี๋ยวค่อยมาส่องให้ดู ต้องเอาอันแนวมาตักเอาผ้ามา นี่ออกแถวนี้
อุ้ย
อุ้ยอีหยัง
เอาก็เป็นตัวเลขแต่ห้อยยังมาเคลียร์นี่ อุ้ยท่านผู้ชมมึงเด้อแมนแมนเขานี่
เข้าบ่
เดี๋ยวสิกวาดด้านนี้ออก
เอ้า
เป็นตัวเลข
ตรงกันกับเลขถ้วยแก้วแม่
เนาะ เอาติ โอ้ยเดี๋ยวเด้อที่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาส่องดู
เดี๋ยวเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งท่านผู้ชม มาสิกวาดใบไม้ออกทำความสะอาดจักหน่อย แต่ว่าเห็นเลขโพ เลขยกเขา เลขอยู่ข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือกก็คือชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาส่งเขาปีเขาเดือนเนาะค่ะ ตามศาลปู่ตาต่างๆนี่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเพิ่นจะเวลาเพิ่น มาหน้าเนาะค่ะเพิ่นสินำเขา ข้าวเปลือกเป็นเกวียนเนาะค่ะมาถวายปู่ เป็นเกวียนเป็นเกวียนจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่ง คือจังห้อย ห้อยนกห้อยหนูมาขวดมาเคลียร์หรอเป็น คือตัวเลขไหมเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งนะคะ ขออนุญาตปัด น้ำเบิ่งว่าตรงกันกับเลขถ้วยเขียวเลย
แม่น
หน้าตอนกลางวันเลยมาทำความสะอาด
มันเป็นใบไม้หลายเนาะ
แม่นมันอยู่กลางดงกลาง เก็บซ้ำนี่ก็โอเคแล้วล่ะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปส่องให้ดู
นี่เนาะ
เดี๋ยวเอากล้องไปส่องให้ดู นี่
ฉันนี่ก็เมื่อยแล้วเด้ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวกล่องมาส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่
มังเด้อ
ตรงหมองเลขเข้าเปลือก เข้าปีเข้าเดือนที่ชาวบ้านเพิ่นได้นำมาถวายปู่เนาะค่ะ
อืมในกล่องแห่งชัด
หืม
เจ็ดสาม มีจุด
ในกล่องเห็นชัดเลยค่ะ
มีจุดอยู่ข้างๆเลขสาม เจ็ดสามศูนย์ ชัดมากท่านผู้ชม
ไป เดี๋ยวไปส่องเบิ่งนำกัน ส่องให้เบิ่งก่อนเนี่ย น้องน้ำว่าเบิ่งในกล่องแห่งชัดว่าซั่น
แมนเจ็ดสามเลย
อืม อุ้ยเบิ่งจั่งซี้ชัดเลยนี่ เจ็ดสามเอาแต่ว่าข้างหลังเป็นจุดเป็นศูนย์บ่น่ะ
นี่ล่ะท่านผู้ชม
อืม
ตรงกันกับเลขถ้วยแจ่วเพราะหยัง
ท่านผู้ชมมันค่ะไปเห็น
น้องน้ำเห็นเลขถ้วยแจ่ว
มีเจ็ดมีสาม แต่ว่าด้านหลังเป็นศูนย์
เดี๋ยวนะ
เป็นจุดเนาะค่ะเป็นศูนย์ เจ็ดนี่เนาะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นคือเลขห้าก็ได้
ใช่ล่ะ
เจ็ดสามศูนย์หรือว่าห้าสามศูนย์ หรือว่าเจ็ดสามห้าสามเนาะค่ะ เลขถ้วยแก้วเป็นตัวใด
นี่ เดี๋ยวเด้อ นี่ท่านผู้ชม เห็นเป็น สามเจ็ดหาหรือว่าแปดเจ็ดหา
อืม
เอาอีหลีเด้
อืม
ที่แรกชัดว่าเป็นสามเจ็ดพ่อมาเมืองไกลๆเดี๋ยว
น้องน้ำว่าเลขถ้วยแก้วแห่งชัดว่าซั่น
นี่ อันนี้เด้อ อันนี้ อันนี้เลขสาม เลขสามหรือเลขศูนย์ก็ได้เนาะแม่นบ่ นี่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บมาสิ สามเจ็ดหาเลขหาชัดเจนเลยนี่ อันนี้เลขห้า เห็นไหม หรือว่าเก้าเจ็ดห้า สามเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้านะคะ ตรงเนี้ย นี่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  สามเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้า
อืม
เลขแต่ว่าเลขหากับเลขเจ็ดชัด นะ
เอาสี่ให้เบิ่งใหม่กันนะ อ่ะ
เดี๋ยว
เห็นแต่มือแล้วนะ
อันนี้เลขสาม
อืม
หรือเลขเก้า
อืม
อันนี้เลขเจ็ด นี่
แม่น
นี่ลงไปนี่
อ่า
อันนี้เลขห้าห้านี่ชัดเจน
หาแม่นหาชัดเห็นชัดมาก
สามเจ็ดห้าหรือเก้าเจ็ดห้าท่านผู้ชม
อืม
แม่นบ่ สาม สามเจ็ดห้าหรือว่า เก้าเจ็ดห้าเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเหมือน อุ้ยแม่
เฮ้ย โอ้ยงาไหม
อุ้ยแม่เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอาแม่
เอาท่านผู้ชม
อืม
งาไหมกิ่งไม้
ท่านผู้ชม เอางี้
กิ่งไม้หล่น
ไป ไปเตรียมของกราบไหว้นะศาลดอนปู่ตากันนะคะท่านผู้ชมไปค่ะ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเสียงหยางน้ำ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเทิงช่องป้าต๋อยแล้วก็ช่องน้องน้ำเนาะค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวเตรียมของเนาะ
เสียง เสียงงาใหม่หล่นลง
เมื่อกี้ไหม เออ
แต่ว่ามันตกตกลงนี่
ดีนะบ่ถือหัว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังบ่ว่ามันหงาบ่ใหญ่กิ่งไม้ มันล่มเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ช่วงนี้ก็ นี่ว่ามันมาตะเวนอยู่เดะแต่ว่าก็เริ่มตะเวนสิตกดินแล้ว สาธุเด้อปู่ลูกหลานก็มีน้ำ เป่า น้ำแดงมาถวายปู่ แต่ว่าเลขถ้วยแก้วก็ชัดเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขถ้วยแก้วนะคะ ชัด
เสียงอันเขาตัดใหม่บ่
แม่น
ว่างันเว้าเรื่องเห็นอันควายออกลูกให้เพิ่นฟัง
แม่นก็เห็นอีหลีเนาะค่ะอยู่กลางทง
โชคดีแล้วโชคดีคักท่านผู้ชมโชคดีแล้วล่ะ
โชคดี มันบ่ทันได้ออกดอกมันเจ็บท้องมันมาคราวหนึ่งเอ้า คือเห็นหัวโผล่ เจ้าของบ่ได้อยู่หันเด้
บ่เห็นขา
อืมขาแล้วก็หัว
ขาแล้วก็หัวโผล่ออกมา
หมานแล้วโศกหมานแล้ว
อันนี้
เออเอาไปเทิงหันก็ได้นะเทิงถาด
บ่ถึง แต่ว่าเอาสี่จุดเลขถูกก่อนจ้ะ เนาะท่านผู้ชม
จังสิได้กลับเลย
มองนี่นะถึงสิมากลางวันหรือว่ามากลางคืนเนาะค่ะ
อุ้ยลมแห้งเลย
กะ ขนลุกตลอดเด้ท่านผู้ชมมัน เนาะขออนุญาต จุดเลขถูกไปสักก่อน
นี่ท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่
ทางหม่องนี้นะเป็นคือจัง ทางเพิ่นเอิ้นทางผีเที่ยวนะคะ ทางปู่เพิ่นเที่ยว ทางยางแปลนเลยเข้าไปนี่
กลับมาล่มอีกแล้ว
ค่ำมาก็ลมหนาว ขนาดมามามาตอนกลางวันก็เป็น เป็นขนลุกท่านผู้ชมอยู่ในนี้
แต่ว่าเคยมาผู้เดียวอยู่เด้ยามกลางเว็น
อยู่กลางดอน ยามเว็นก็บ่เป็นหยังดอกเราเหลียวเห็น แต่ว่า
แต่ว่าก็ฟ้าวมาฟ้าวกลับ ไปท่านผู้ชม มาตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าวกับศาลดอนปู่ตาไปนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้ออยากได้อิหยังก็ขอปู่เพิ่น อธิษฐานบอกเพิ่นโลดเนาะ
แม่น
ไปสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะบอก
เอาผู้ใดมาโดนนี่ตัวบอกเอาให้แม่บอกก่อน
สาธุสาธุเด้อดอนปู่ตาอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้าที่เจ้าฐานพระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์พระแม่นางธรณีมื้อนี้ลูกหลานป้าต้อยกับน้องน้ำก็ได้เดินทางมามาขอโชคลาภเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอเลขเด็ดมาขอ โชคขอลาภนำปู่ของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ปู่โปรดภายให้ลูกให้หลาน ลูกหลานก็มาเป็นสะพานบุญเพื่อเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านผู้เพิ่นอยู่ไกลผู้เพิ่นอยู่ ต่างแดนหรือต่างประเทศเนาะค่ะเพิ่นบ่มีโอกาสได้มาเพิ่นบ่สะดวกที่สิมาลูกหลานก็ขอเป็นสะพานบุญขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อไปฝากไปตอนกับ เอฟ ซี ทางบ้านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ปู่ให้สามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุเด้อศาลดอนปู่ตา เลขธูปลูกหลานก็เลยจุดเสี่ยงไว้แล้วแต่ว่า มาฮอดก็ได้เลขเลย
แม่น
มาฮอดปู่ให้เลยลูกหลานขอเสี่ยงเลขธูปเด้อปู่เด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆแล้วก็สิเขย่าเซียมซี่สองไม้ผู้ละไม้กับแม่เด้อปู่เด้อโปรดพายอยู่ใส่สุขใส่ แม่ แต่ว่างวดที่แล้วเนาะน้องน้ำมาแล้วก็มื้อนั้นตรงกับวันเลขข้ามโค้งนะคะเขย่าเซียมซี่ เข่าเทิงบนเทิงล่างเทิงโตแปลงโตบ่แปลง
อืม
เขย่าสองใหม่
ผลไม้เนาะ
แม่นอันนี้พูดละใหม่
สาธุสาธุเด้อหยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อลูกหลานขอเขย่าเซียมซี
อืมหล่นมาแล้วไม้แรก ไม้ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม หมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหก
หมายเลขหก
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แมนหมายที่สองเด
หกกับ้เก้าตัวเดียวกันนะคะโอ้ยยุ่งกัดเลย
อปูเด้อ อืม
ออกมาแล้วนะคะหมายเลข
ไม้ที่สอง
ตอดตอด
หมายเลขสอง หกสอง
หกสองหรือว่าเก้าสอง
หกสองหรือเก้าสอง แต่ว่าเลขเซียมซี่ตัวนี้ตรงกับเลขเซียมซี่ปูสีขวัญดำ หกสอง
หืม หกสองที่น้องน้ำไปเหมือนนั้น
แมน
เอามันไปต่างประเทศแล้วมันนะ
เนาะค่ะ แมนไปต่างประเทศ
สาธุเด้อปู่เด้อ
คือกัน แต่ว่ามื้อนั้นบ่บ่ตรงมือมัน
ขอโชคขอลาภกะ
มันมาออกของ สมมุติเราไปมื้อนี้แม่นบ่ต่างประเทศเป็นมื้ออื่นจั่งซี้แหมเนาะค่ะท่านผู้ชมเลข
อืม
ซี เอ็ม ซี ขอสองตัวนะคะ ได้หกสองหรือว่าเก้าสองนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า
ได้บ่
ไปหันไปนี่แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ไปไสเนาะน้องน้ำว่าสิหาเมืองแบบว่า ซี เอ็ม ซี อันน้อยๆอยู่เด้ <laughs> น้อยๆน้อยๆเป็นสิว่าส่ำนี้
น้อยๆแบบใด ให้มาวินเฮ็ดให้ก็บอกน้อยๆ
บ่
อืมอันนี้ก็เฮ็ดเอาเด้
เอาติ
แม่น
แบบว่าอยากได้อันน้อยๆแหมท่านผู้ชม
อันน้อยๆมันจั่งบ่อันเกะกะอันบ่
แม่น
อืม
ยามเราใส่กะตาไปจั่งซี้
แต่ว่ามันก็มีอันน้อยๆที่เขาขายอยู่
แม่นบ่นั่นล่ะท่านผู้ชมหม้องใด
อืม ไปหาซื้อเอา
หม้องใดมีบอกแหน่สิ
ซื้ออันน้อยๆเวลาเราใส่กระเป๋าก็ใส่ได้นะอืม
แม่นเนาะค่ะ
อันน้อยๆส่ำนี่ล่ะส่ำขวดนี่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นเนาะก็หาอยู่เนาะค่ะ
หือเลขธูปเห็นแล้วตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นเลข
เอาเอาเอาจั่งซี้
เลข
เอากล้องมาดูเลขธูปแล้วก็กลับบ้าน
แม่นค่ะ
เนาะมันสิค่ำก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันก็รู้สึกแบบ
ตะเว็นมันไวไว
เนาะเราสิได้ไปแวะเมืองอั่น
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนสร้อยมณีนำท่านผู้ชมเนาะค่ะเพราะว่ามาทางนี้เดี๋ยวสิไปแวะเมืองเพิ่น
ขากลับเนาะค่ะ
เนาะค่ะถ้าใครอยากร่วมนะคะ อยากร่วมสร้างหลังคา ผู้ละเล็กละน้อยตามศรัทธาที่ท่านผู้ชมอยากร่วมเนาะคิดว่าอยากร่วมเฮ็ดน้ำเฮ็ดศาลใหม่ให้แม่เนาะค่ะก็ยินดีเนาะค่ะก็ทางช่องน้องน้ำ Channel เนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดมีเบอร์โทรก็ติดต่อมานะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเอากล้องนะคะมาดูเลขธูปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ
ไปนะคะท่านผู้ชมไปดูเลขธูปแล้วก็ล่าปูตัวเลขธูปเอาอย่าบอกว่ามีสองตัวเด้อ
ไปลุ้นนำกันเลยว่ามาขอโชคลาภกับดอนปู่ตาของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมโค้งสุดท้ายให้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใด ขอเน้นๆเด้อปู่เอ้ย
เลขธูปไหม้กำลังจะหมดแล้วท่านผู้ชม
สิฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ศูนย์หนึ่ง
มาตั้งทำความสะอาดศาลปู่ทวดแล้วแล้วค่ะเนาะ ท่านผู้ชมมาเจอเลขเขาเขาเปลือกเนาะค่ะนะคะเดี๋ยวส่องให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะเจ็ดสามแต่ว่าเลขเจ็ดก็คือเลขห้าก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม เลขธูป
หืม
แปลกเด้อบ่เคยเห็นเลขธูปแบบนี้มาก่อน
ไปเบิ่งเลยค่ะทุกคน
เลขตัวสุดท้ายมันเลขศูนย์บ่นั่น
หืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์หรือหกแม่อ่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเลขหกมันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะเลขหกเด้ท่านผู้ชมเลขหกเลขหกเลขหกนะคะเพราะว่ามันมีขีดขึ้นอยู่เนาะแม่เห็นนะ
แม่น
ศูนย์หนึ่งหกน่ะเลขหกนะท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งหกหรือศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
เดี๋ยว
ศูนย์เจ็ดหกหรือศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์หนึ่งหก
เลขหกเด้อท่านผู้ชมเลขหกนะคะศูนย์หนึ่งหกนะท่านผู้ชมหรือศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันเนาะค่ะ
อือหือคันว่าสิเป็นเลขศูนย์ก็บ่แม่นเนาะเพราะว่ามีหางขึ้น
แม่น
เป็นศูนย์หนึ่งหกนะคะ
คันคันถ้าเลขศูนย์จะจะจะเหมือนที่ว่าอยู่ตัวแรก
อืมค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โชคดีเฮงๆปังๆกันถูกถูกฐานถูกทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขธูปได้มื้อนี้ศูนย์หนึ่งหกเซียมซี่ได้หกสอง
ค่ะ
นะคะถั่วแจ้วก็ตามที่
ตามนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ซ่องให้ท่านผู้ชมเมืองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะคะสำหรับตัวเลขนะคะเนี่ยเลขธูปเลขเซียมซี่เลขถ้วยแก้วกับซองให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะมาขอโชคลาภกับศาลดอนปู่ตา
ตามนั้น
มาขอโชคขอลาภแล้วลูกหลานก็สิได้ลากลับเด้อโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอิหยัง
ตกใจเบิดถอยหลังมามาเหยียบถ้วย
โอ้ย
นี่ถอยหลังมามาของเที่ยโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยข่อย
ตื่นเจ้าของค่ะผู้ชม เพิ่นตื่นเจ้าของ
อ่ะ ตื่นแล้วเด้บัดที่นี่โอ้ยมันก็ตกใจไปเนาะฮะเบิ่งนี่ว่าสิซ่องให้เบิ่งอยู่มาเบิ่งทางก่อนนี่
ไป อิหยัง
มาตอนกลางวันนะคะ นี่มันเป็นทางหมู่นี้ ยามคืนมามีหนาละเห็นคือจัง
โอ้
อิหยังแลนอยู่ทางนี่ประจำเลยท่านผู้ชมนี่
เป็นทางเข้าไปเนาะค่ะ
เป็นทางยางแปลนเลยนี่ นี่ทางเป็นเที่ยวนะคะ
อ่ะ
แล้วก็มีโพนมีจอมปลวกอยู่ข้างในพร้อม
นกตอนอยู่ในหัน
แต่ว่าก็บ่กล้าเข้าไป
ยาง อ่ะนะคะท่านผู้ชมตามนั้น
โอ้ทางตามอยู่ค่ะท่านผู้ชมส่องตัวเลขนะคะ
ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ส่องให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้นะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อ่า เดี๋ยวสิได้ลาปู่ลา
กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องบ่ว่าสิเป็นมาวิน
เอฟซีทางบ้าน
Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมและพอทองแหลคนเดิมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะมื้อนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนกับแม่
ขอโชคขอลาภ โค้งสุดท้ายเด้อ ทางไทยทางต่างประเทศไทยเฮานะคะกับศาลดอน
มืดมาแล้ว
โชคดีมีเฮงรวยๆกันทุกๆท่านนะคะเนาะ
ฝนบ่ เฮ้อแม่
จากมันมีลมบักแห้งหนึ่งก็แล้วเป็นมืดเป็นครึ้มคือฝนสิตกนี่ล่ะ
เอา นะคะท่านผู้ชมพบเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
หลังจากนี้ก็สิไปเมืองหมองศาลแม่ตะเคียนสอยมานี่เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันค่ำนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะส่งท้ายปีเก่าตอน